ตำบลลานบ่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ คือพื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังของประชาชน พลังที่ร่วมขับเคลื่อนท้องถิ่นด้วยหัวใจ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง 18 หมู่บ้านของลานบ่า ไม่ได้เชื่อมโยงกันด้วยถนน แต่เชื่อมด้วยน้ำใจ และความตั้งใจในการพัฒนาบ้านของเราไปด้วยกัน องค์การบริหารส่วนตำบลลานบ่า จัดเวทีประชาคมครบทั้ง 18 หมู่บ้าน เปิดพื้นที่ให้ประชาชนทุกกลุ่มได้มีส่วนร่วม ตั้งแต่การสะท้อนปัญหาเสนอแนวทางไปจนถึงการติดตามผล ทุกเสียงจากเวทีถูกบันทึกอย่างเป็นระบบ นำเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ในรูปแบบที่ชัดเจนตรงกับบริบทของพื้นที่ และความต้องการจริงของชุมชน เวทีเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่การประชุม แต่คือพื้นที่แห่งความหวังที่ประชาชนได้ออกแบบอนาคตตำบลของตนเองด้วยมือของเขาเอง ที่ตำบลลานบ่า การมีส่วนร่วมของประชาชน ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเวทีประชาคม แต่ขยายไปสู่ทุกมิติของการพัฒนา ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ผ่านกลุ่มสตรีเยาวชนผู้สูงอายุ อสม. กลุ่มอาชีพ ที่ลุกขึ้นมาคิดร่วมลงมือและดูแลชุมชนของตนเอง เรามีศูนย์การเรียนรู้ที่ทุกคนสอนกันเอง มีแผนสุขภาพตำบลที่วางร่วมกัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความไว้ใจ และความเชื่อว่า คนในชุมชนคือผู้รู้จริงของพื้นที่นี้ เพราะเรารู้ว่าความรู้ของคนในพื้นที่ คือเข็มทิศสำคัญที่สุดของการพัฒนาที่ยั่งยืน ตำบลลานบ่าเริ่มต้นจากเวทีเล็กๆ ในชุมชน ที่คนตัวเล็กๆ กล้าออกเสียงแสดงความคิดเห็น จากการรวมพลังของทุกกลุ่ม ทั้งผู้นำชุมชนเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ ไปจนถึงศูนย์การเรียนรู้ของคนในพื้นที่ ทุกอย่างคือกระบวนการที่คนลานบ่าคิดเองทำเอง และพัฒนาร่วมกัน ตำบลลานบ่าจึงไม่ได้เป็นเพียงตำบลที่จัดเวทีประชาคมได้ครบ แต่เป็นตำบลที่พัฒนาบนฐานของความรู้ความร่วมมือและความพอเพียง ซึ่งนำพาให้ตำบลของเราได้รับรางวัลชนะเลิศ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างภาคภูมิ เราภูมิใจที่ตำบลลานบ่า เติบโตจากข้างใน โดยคนใน เพื่อทุกคน เสียงของประชาชน ไม่ใช่แค่คำพูดในเวที แต่กลายเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงของชุมชน จากถนนดินที่ยากลำบากในฤดูฝน กลายเป็นทางคอนกรีตที่ปลอดภัยสำหรับทุกวัย จากน้ำใช้ที่ขาดแคลน กลายเป็นฝายน้ำล้นและระบบประปาหมู่บ้านที่ทั่วถึง ประชาชนเสนอแนวคิดร่วมวางแผนสร้างคันดินกั้นแม่น้ำป่าสัก และระบบรางระบายน้ำที่ลดปัญหาน้ำท่วมขัง แม้กระทั่งไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ก็ล้วนเกิดจากเวทีที่ประชาชนลานบ่าร่วมออกแบบด้วยตนเอง เพราะเมื่อทุกคนมีส่วนร่วมความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นได้จริง วันนี้ตำบลลานบ่า ไม่ได้เป็นแค่พื้นที่ที่มีถนนดีมีน้ำใช้หรือไฟสว่าง แต่เป็นพื้นที่ที่ประชาชนทุกคน รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าในแผนพัฒนาท้องถิ่น จากเวทีเล็กๆ สู่กระบวนการที่เข้มแข็ง จากการฟัง สู่การลงมือทำร่วมกัน สิ่งที่ลานบ่าสร้างไม่ใช่แค่โครงการ แต่คือความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนที่แน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ การมีส่วนร่วมจึงไม่ใช่แค่กิจกรรมรายปี แต่คือวิถีที่ฝังอยู่ในหัวใจของคนลานบ่า และเราจะยังคงก้าวไปข้างหน้าในทุกแผนพัฒนา ด้วยพลังของประชาชน ที่พร้อมจะเดินไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
ลานบ่าเข้มแข็ง ลานบ่าสู้สู้ เย้